มองไหน เสียบ่ครับ โอ้ยสิมันฝูงเขาไล่มากอ่ะ เพิ่งเห็นหรือว่าเห็นโดนเหรอครับ โอ้ยแมนสิมันคอกพวกผมไล่มากเหรอ
ครับ สีกิ้ง
ว่างไหน ว่าไป แมนครับผมไล่มาละล่มเขาไปว่าเป็นเลยป่ะเนี่ย โอ้ยพวกผมไล่มาได้ท้ายน้องหมด ครับ เอาอยู่มันหลุด3 เทือ4 เทืออยู่ในป่ามันก็หลุด
โอ้ ป่าหน่อย
บังล้มมากครับมันเสีย ป้าเดี๋ยว ยังไม่พออีกเหรอ
จักโตแล้ววะ 4 โต
ก็ตาย
โอ้
ขังเซ็ตกระป๋องเงี้ยผมจีล่ะ
ขังเส้นนี้ก็ได้
เงี้ยออก ไงครับนี่มันเสียอยู่มองเกาะมองจะยู่นั่นแหละตอนนี้พวกผมนั่งกินข้าวน่ะ ลมแห้งๆน่ะ โอ้ยมันคอกเดียวล่ะ นี่แหละเสียอยู่มองนี่แหละพวกผมเลยนั่งกินข้าว นั่งกินข้าวก็ออกไปหันเด้ก็เลยได้ตัวหนึ่ง น้ำแต่มือเศร้าหุ่น เอาดีขนาดก็มือเศร้านี่แต่ว่า